ข่าวฝนล่าสุด ฝนรอบใหม่ หนักแรงอีกรอบ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ก่อนไปติดตามรับชมรายละเอียด ขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งให้กับช่องและคลิปของเรา อีกทั้งยังช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพบกับเตือนภัยพยากรณ์อากาศ คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี ตราด นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคใต้ทางฝั่งตะวันออก และฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ยังคงมีกำลังอ่อนลง โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบน ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อควรระวัง ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิป และร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย เตือนภัยพยากรณ์อากาศ สวัสดีค่ะ